อ๋อ แล้วก็ขอกลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบว่าระดับผมนี่สามารถ เล่นดาวเคราะห์ฟูเมทันอันเดมิสได้ถึงเลเวลไหนกันแน่ครับผม มาดูกันเลยครับ ตั้งแต่เลเวล1นะ มา ก่อนอื่นครับ ปรับเสียงครับ หรือว่าปล่อยแต่ตัวนั้นดีครับอ่ะโอเคครับ ปล่อยแต่ตัวนั้นเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม สเต็ปเดิมครับปล่อยแต่อันฟองเซนะครับ เป็นการรีวิวนะ ปล่อยแต่อันฟองเซ แต่ว่าเอาตัวอื่นไปช่วยหน่อยก็ดีเพราะมันไม่ตีกระจายครับ เอาเป็นว่าอันฟองเซกับนี่นะครับบาวนะครับผม เพราะว่าบาวตีกระจายครับผมรอนตีไม่กระจายครับ อย่าง ด่านแรกสำหรับอันฟองเซก็ ง่ายๆครับ หมูหมูครับผมไม่ยากเลยครับเคี้ยวไม่ยากครับผมเคี้ยวแป๊บเดียวก็จบแล้ว น่าได้10,000นะครับผม แล้วเราใครที่แบบอยากดูว่าแบบมันหมุนเร็วแค่ไหน ถ้าอยากให้ผมแบบทดลองแบบตัดต่อแบบให้มันหมุนแบบช้าๆแบบปื๊ดอย่างนี้ ก็บอกได้ใต้คลิปนะครับผม ไปดูครับ สองใช่ไหมโอเค อันที่สองครับผม อันที่สองครับเพื่อนผมก็อันต้ามีอยู่3คนครับ นะ บายบาย เอาครับรอ โอเค นะ ด่านสองก็ยังชิวๆอยู่นะครับผม ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปครับผม สำหรับอันฟองเซนะครับผมอันฟองเซเอลริกของเรานะ รีวิวอันฟองเซตอนนี้ไปถึง part ที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวผมจะเล่น PP นะครับ แต่ว่ารอซูเปอร์นะครับผมซูเปอร์ปุ๊บผมจะมา cast เล่น PP นะครับ เพราะว่าแบบ PP มันยากมากครับสำหรับผมตอนนี้ครับ เพราะว่าผมแบบไปเจอแบบระดับโหดๆแล้วเจอแต่ซูเปอร์กับ ultra นะครับ ไม่เจอ master หรือทำปกติเลยครับ ก็เล่นไปคุยไปนะครับผม น่ะ ลิชานี่น่าจะยากนะ การจะได้นี่ พอดีครับเล่นได้1ครั้งพอดีนะครับผม มันเป็นดาวอะไรวะอันนี้ดีกว่า ฟาโบเทอร์โฮครับ ดาวฟาโบเทอร์โฮครับ ไม่รู้ครับ ที่รู้คือเป็นดาว น่ะโคตรง่ายได้ พูดอย่างนี้ไปเลย เอ้เฮ้ ได้ถึงแค่ไหนนะครับผม ติดตามชมครับไม่ปล่อยอะไดโนเสาร์ดีกว่าครับเก็บไว้ในใจของเรานะครับ ทำไมเต็มไวจังครับผม งงนะ มันเต็มเร็วเกินอะ แบบแป๊บเดียวโคตรเต็ม โคตรเต็ม นี่ครับอันฟองเซแบบ เราแบบกำลังตามป้อมไม่ไหวนะครับอันฟองเซแบบเสกคาถาไม้มาปุ๊บ ตีได้ครับทีมันก็ตีแต่ ไม้นะครับผมเพราะว่า บอทนี่มันแบบตีไม่แรงครับแต่ว่าถึกแค่นั้นเองนะครับผม มันจะตีไม่แรงแต่ว่าถึกนะ เห็นไหมครับมันตีไม้มันตีแต่ไม้เราครับแล้วก็ตีโดนไปเรื่อยๆตอนนี้ครับผมกำลังแบบแสวงหาตัวที่ ตีกระจายนะครับผมจะได้แบบไปเล่นในด่านบอสนั่นนะครับ ใน stage หลักครับผมเจอแจ็คพอตนะครับ ถ้าใครรู้ว่าตัวไหนแบบมันตีแบบกระจายก็อย่างเช่นแบบ มันมีอยู่5ตัวแบบเรียงกันเป็นตัวตีไกลด้วยแล้วมันมายืนแบบบังป้อมใช่ไหมครับก็ แบบตีโดน monster ปุ๊บแล้วก็โดนป้อมด้วยอย่างนี้ครับใครรู้ก็แนะนำผมด้วยนะครับผมไม่รู้ครับเดี๋ยวผมแบบไปหามาไล่หา นะ น้ำยาบริสุทธิ์นะครับผม ยาก3ขีดนะต่อไปน่าจะเป็นสี เลเวล5จะไหวไหม ขนาดเลเวลอันนี้ระดับยาก4แล้ว ต่อไปเป็นสีแดงนะครับผม กินน้ำลายแป๊บถ้าให้เพื่อนช่วยจะไหวไหม ไม่น่าไหวครับ นะ ไปครับ บาร์อันฟองไซบอกมึงเห็นกูมีค่าแค่นี้ บายบายครับผมไอ้บ้าเอ้ยอัพทำไมอัพทำไมใครให้มึงอัพ เร่ง speed เฉยๆครับผม ใช้คาถาไม้ดีวะคาถาไม้อยากเห็นคาถาไม้ รู้ไหมคนอื่นมาดูนี่ไม่ได้มาดูอะไรนะมาดูคาถาไม้มึงอะ คาถาไม้ไอสัตว์กระตุก คาถาไม้ แบบนี้ต้องใช้ตัวช่วยครับผม อันฟองเซไม่ใช้คาถาไม้สักทีครับผม ใช้แล้วโอ้โห โดนตีแตกครับผม บอสเยอะแน่เลยครับถึงแตก ตามจริงมันง่ายกว่านี้ครับแต่ว่าเพราะว่าผมแบบปล่อยอันฟองเซมาก็เลยอาจจะยากขึ้น แบบ hardcore เลย เพื่อลดความกระตุกครับผม มันกระตุกเกินไปครับ ไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว ตัวนี้ก็จะถึงนะ ตีไม่แรงหรอก เอ้ย ทั้งถึกทั้งแรงครับผม ก็อยากได้อยู่ครับ เออครับ ใช่ครับ มีเพื่อนผมบอกว่าตัวแบบ3ดาว เป็นไอ้แมวอะเป็นแมว3ดาวนั่นแหละ อัพตันปุ๊บ แล้วก็ใส่เกียร์โหดตี300,000แล้วมันก็บอกว่า ตัว2ดาวที่เป็นร่างแมวก็ ถ้าอัพตันก็จะตีประมาณ200,000แล้วก็ใส่เกียร์โหด มั่นใจเลยครับ2ดาว แล้วใส่เกียร์โหด ขนาดโคนัน อัพตันใส่เกียร์โหดตีได้แค่ล้านเดียวครับผม แล้วขนาดรอนที่เป็น ultra master ผมไปดูครับ อัพตัน140ครับผม แล้วก็ใส่เกียร์โหด ยังตีไม่ถึงแสนครับ ตีแค่50,000ครับ แล้วอันนั้นบอก2ดาว3ดาวตีเป็นแสนใส่เกียร์โหด มั่นใจครับ มั่นใจเลยครับ แล้วเพื่อนผมก็ เลเวล81นะครับ81ไม่ master ครับ ไม่ master ปกติครับ ตอนนี้ ระดับ4ก็ยากแล้ว ระดับ5กันเลยดีกว่าครับผม ผมว่าแพ้แน่เลยระดับ5นี่ เอาเทพซ่า007ไปด้วยดีไหม เอาไปหน่อยก็ดีนะ ไปหน่อยแล้วกัน เทพซ่า007จะทำให้เราตายนะ เทพซ่า007ไป ready go มันปล่อยอะไรมาบ้างวะนี่ เออให้ตัวอันนี้ครับผมแบบเห็นมันแยกร่างโคตรเยอะครับผม นี่ครับแม่งโคตรแจ่มครับ แจ่มแม่ครับผม แยกร่างมายังกับว่าตีทุกตัวเลยครับผม แต่ว่า รู้สึกเหมือนไม่ได้ buff นะ จริงด้วยครับ ไม่ได้ buff จากคนอื่นครับ โอ้ ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วใช้ item หน่อยครับใช้ item หน่อย อันฟองเซรู้สึกจะมาถึงแค่นี้ครับ อันฟองเซของเรา ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ตัวนี้ใครบอกว่าโหดครับ ว่ามันก็โหดอยู่หรอกครับ แต่ผมไม่ได้ใส่เกียร์ครับถ้าเกียร์ไม่เกี่ยวครับ มันเกี่ยวกับ อันฟองเซครับผม อันฟองเซมึงกากเกิน โอ้ถึงกับต้องแบบใช้ skill โคตรเยอะ ใช้ skill ลงทุนไปโคตรเยอะนะตอนนี้ ป้อมนี้ครับมันตีแรงมากครับ ส่วนป้อมอันนี้ก็ตี stun นะ เท่านั้นเอง โจรสลัด pirate มึงอย่า ไป อุกบาตนี่ สรุปว่าอันฟองเซในเลเวล5ไม่ไหวครับผม อันฟองเซมาได้ถึงแค่นี้นะ บอกแค่นี้เลยครับผม ดูครับตายไปหมดแล้ว ตายหมดครับผม ไม่เหลือ ทำไมไดโนเสาร์ถึกกว่าอันฟองเซวะ สงสัยเกาะเยอะกว่าครับเกาะเยอะกว่า 3,000 เองครับ บล็อกไว้บล็อกไว้หน่อยครับบล็อกไว้ ห้ามเข้ามา เข้ามามึงต้องกราบ ไม่ไหวจริงด้วยครับผม ตอนนี้ก็ได้บทสรุปแล้ว นะครับ ว่าอันฟงเซของเรานั้นมาถึงไหน นะ ตีไปเรื่อยๆครับอาจจะยังไม่รู้ผลครับผมตีไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ผลครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจครับผม ตอนนี้กูรู้สึกอยากด่วนแล้ว แบบตายเร็วเกินเพิ่งปล่อยมาก็ตายแล้ว ใช้คาถาไม้ไปเยอะๆดีจะได้ไม่โดนตี ไอ้บ้าเอ้ยปล่อยนักธนูไปหน่อยดีกว่า เฮ้ย ป้อมเราโดนยึดโดนสตันแน่เลย เอือ อมตะมาหน่อยดิ ตัวนี้เห็นแบบเป็นขั้น master อัพสีแล้ว ไหนไหนตีคนเดียวดูไอ้บ้าเอ้ยตัวนี้ผมเห็นแบบคนอื่นแบบใส่เกียร์หัวครับโคตรถึก โอ้ยโดนตี2ครั้งตายแต่ก็ดีตัวอื่นนะครับ ไหนครับมาดูตีป้อมเราครับเลือด4,300,000นัดเดียว ไม่น่าล่ะตีทีมผม2นัดตาย ไม่น่าเลยโอ้โหตีนัดเดียวตายครับผมสังเกตดีๆครับ มันมีเอฟเฟกต์แค่ครั้งเดียวครับผม บ้าเออเทพซ่า007ขนาดทีมผมก็แบบช่วยไม่ได้เลย อัตโตเอ้ย โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ถ้าใครชอบสำหรับการ รีวิวอันฟองเชก็ ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่ จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับผมมาครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับโอ้เย่ ไปแล้วไปพูดมากแล้วไปแล้วเอ